สวัสดีค่ะ พวกเรา One Two Three Freedom คลิปนี้เป็นคลิปที่สองที่เราอยู่ในจังหวัดจันทบุรี วันนี้เราจะพาไปอุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้น และที่พักที่สองชื่อ Eco Farm ค่ะ
นี่ไงพลอยเอ้ย
ไม่ออก งั้นขากลับเรากลับนี้
อืมเพราะว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าไปทางนี้ใช่ปะ
อยู่ตรงไหนอะ นู่นนะ
ถ่ายรูปหน่อยไหม แล้วรถจะไปจอดตรงไหนได้บ้าง
นี่ไง นี่ไงตรงตรงเนี้ย
เนี่ยก็นี่ก็ถ่ายรูปกับป้าย แล้วเราจะยังไงรอรอ
อืม ไปเดินไปปั๊มก่อนไป จริงผึ่งไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งแล้ว นี่เราใส่ตะข่ายไว้ด้วยไง มันเลยไม่โดนน้ำมาก
นี่เป็นบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้นค่ะ
อ่ะมันครบบอกอ่ะ
เนื่องจากฝนตกหนัก เราเลยไม่ได้ถ่ายต่อ แต่ขอแปะรูปที่พัก อีโคฟาร์ม ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อีโคฟาร์มเป็นที่พักที่สวยและร่มรื่น เหมาะกับการไปพักผ่อนมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ ฝากคลิปที่สองด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ